เขต เขตจังหวัดพัทลุงครับเขตจังหวัดพัทลุงระหว่าง พัทลุงกับตรัง นี่ก็เป็นต้นยางพาราแต่ละต้นมีแต่ต้นสูงๆครับที่ดีมีนกบินไปมา ตามสายไฟนกก็ยืนอยู่ตาม สายไฟตอนเช้าอาบแดดอยู่ครับนกนี่ครับเห็นไหมครับเห็นนกยืนเป็นคู่มองเราถ่าย
ที่เราเห็นในนกยามเช้าครับผม
สวัสดียามเช้าเช้าของวันเสาร์นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมท้องทุ่งนาที่ปลูกต้นหมากเยอะครับต้นหมากเขาจะ เก็บ เก็บตอนสุกครับเก็บตอนสุกเขาจะกินหมากกันเป็นหมากแห้งนานาปลัง ข้าวนาปลังเขาเกี่ยวเสร็จแล้วครับข้าวนาปลัง ต่อไปนี้เขาก็จะลงข้าวนาปีกันครับนะครับเขียวกะกีมีต้นหมาก ปลูกแซมด้วยครับที่นี่เขาท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่างกล่อมบาร์เบอร์เนาะก็ขอขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณอีกครั้งมีคลองชลประทาน กำลังน้ำก็ขาดเขินครับตอนนี้น้ำแห้งทางภาคใต้เรา ที่มองเห็นไกลๆโน่นครับลิบหลีลิบหลีโน่นคือเทือกเขาบรรทัดนะครับเทือกเขาบรรทัดเขต เขตจังหวัดพัทลุงครับเขตจังหวัดพัทลุงระหว่าง พัทลุงกับตรัง นี่ก็เป็นต้นยางพาราปลูกต้นหมากเยอะครับต้นหมากเขาจะ เก็บ เก็บตอนสุกครับ เก็บตอนสุกเขาจะกินหมากกันเป็นหมากแห้งถ่ายรูปอยู่เนาะก็อัปเดตให้เพื่อนๆดูเนาะนะบรรยากาศยามเช้าๆที่อำเภอป่าพยอมของเราขอบคุณนะครับทุก ท้องทุ่งนาเขียวกะจีครับมีต้นไม้ขึ้นตอนเช้าๆเมฆฝนก็เต็มไปหมดครับฝนเพิ่งตกจะปลูกต้นหมากเยอะครับต้นหมากเขาจะ เก็บ เก็บตอนสุกครับ เก็บตอนสุกเขาจะกินหมากกันเป็นหมากแห้งตอนนี้น้ำแห้งทางภาคใต้เรา ที่มองเห็นไกลๆโน่นครับลิบหลีลิบหลีโน่นคือเทือกเขาบรรทัดนะครับเทือกเขาบรรทัด ท้องทุ่งนาเขียวกะจีครับมีต้นไม้ขึ้นตอนเช้าๆเมฆฝนก็เต็มไปหมดครับฝนเพิ่งตก ท้องทุ่งนาเขียวกะจีครับมีต้นไม้ขึ้นตอนเช้าๆเมฆฝนก็เต็มไปหมดครับฝนเพิ่งตกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่างกล่อมบาร์เบอร์เนาะก็ขอขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณอีกครั้ง ท้องทุ่งนาเขียวกะจีครับมีต้นไม้ขึ้นตอนเช้าๆเมฆฝนก็เต็มไปหมดครับฝนเพิ่งตก สวัสดียามเช้าเช้าของวันเสาร์นะครับ
ที่เราเห็นในนกยามเช้าครับผม
วันนี้พาเพื่อนๆมาชมท้องทุ่งนาที่ตอนนี้น้ำแห้งทางภาคใต้เรา ที่มองเห็นไกลๆโน่นครับลิบหลีลิบหลีโน่นคือเทือกเขาบรรทัดนะครับเทือกเขาบรรทัดทั้งหลายออกหากินกันเนาะครับเนาะ นี่ก็คือคลองชลประทานครับ คลองชลประทานส่งน้ำให้พี่น้อง
ที่เราเห็นในนกยามเช้าครับผม
สวัสดียามเช้าเช้าของวันเสาร์นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมท้องทุ่งนาที่แดดอยู่ครับนกนี่ครับเห็นไหมครับเห็นนกยืนเป็นคู่มองเราทำเกษตรยาม ฤดูแล้งมาครับ ดูไกลๆโน่นครับเป็นสวนปาล์มน้ำมันเขาครับปาล์มน้ำมันเขา สวยงามครับเขียวกะกีมีต้นหมาก ปลูกแซมด้วยครับที่นี่เขาจะจะขึ้นสู่ แสงสาดส่องแสงให้ สัตว์ทั้งหลายออกหากินกันเนาะครับเนาะ นี่ก็คือคลองชลประทานครับ คลองชลประทานส่งน้ำให้พี่น้องท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่างกล่อมบาร์เบอร์เนาะก็ขอขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณอีกครั้งนะครับสวนสวนปาล์มน้ำมันนี่สวยงามครับ ข้าวเขาก็เกี่ยวเสร็จแล้วครับที่นี่เป็นข้าวนานานา เมฆหมอกก็เต็มไปหมดครับบนเขามองไม่เห็นทิวเขาเลยครับนู่นที่เรามองเห็นอยู่นู่นก็คือนั่นแหละครับเทือกเขาบรรทัดครับ เขต เขตจังหวัดพัทลุงครับเขตจังหวัดพัทลุงระหว่าง พัทลุงกับตรัง นี่ก็เป็นต้นยางพาราตอนนี้น้ำแห้งทางภาคใต้เรา ที่มองเห็นไกลๆโน่นครับลิบหลีลิบหลีโน่นคือเทือกเขาบรรทัดนะครับเทือกเขาบรรทัดจะขึ้นสู่ แสงสาดส่องแสงให้ สัตว์แดดอยู่ครับนกนี่ครับเห็นไหมครับเห็นนกยืนเป็นคู่มองเราถ่ายทั้งหลายออกหากินกันเนาะครับเนาะ นี่ก็คือคลองชลประทานครับ คลองชลประทานส่งน้ำให้พี่น้อง ที่กั้นกันกับระหว่างจังหวัดพัทลุงกับ จังหวัดตรังครับที่มองเห็นไกลๆโน่นครับอยู่คนละฝั่งเขาเนาะครับ หมากแห้งแล้วมาผ่าผ่าแล้วก็ตากแห้งขาย คนไม่ขายก็กินครับเขาก็กินส่วนมากคือกินครับ เมฆหมอกก็เต็มไปหมดครับบนเขามองไม่เห็นทิวเขาเลยครับนู่นที่เรามองเห็นอยู่นู่นก็คือนั่นแหละครับเทือกเขาบรรทัดครับส่วนมากก็คือกินกันเองบ้างเออเอาให้เพื่อนๆบ้างเอาส่งให้เพื่อนๆบ้างอย่างนี้ครับหมากเขียวก็เขาก็ขายเหมือนกันครับหมากมีคลองชลประทาน กำลังน้ำก็ขาดเขินครับเมฆหมอกก็เต็มไปหมดครับบนเขามองไม่เห็นทิวเขาเลยครับนู่นที่เรามองเห็นอยู่นู่นก็คือนั่นแหละครับเทือกเขาบรรทัดครับ ที่กั้นกันกับระหว่างจังหวัดพัทลุงกับ จังหวัดตรังครับที่มองเห็นไกลๆโน่นครับอยู่คนละฝั่งเขาเนาะหยุดไปเมื่อกี้นี้ครับ เราก็มองดูสีเขียวกระจีครับตามท้องทุ่งเนาะครับเนาะ นี่ท้องฟ้าตะวันก็กำลังท้องทุ่งนาเขียวกระจีครับมีต้นไม้ขึ้นตอนเช้าๆเมฆฝนก็เต็มไปหมดครับฝนเพิ่งตกครับ หมากแห้งแล้วมาผ่าผ่าแล้วก็ตากแห้งขาย คนไม่ขายก็กินครับเขาก็กินส่วนมากคือกินครับ หยุดไปเมื่อกี้นี้ครับ เราก็มองดูสีเขียวกระจีครับตามท้องทุ่งเนาะครับเนาะ นี่ท้องฟ้าตะวันก็กำลังแดดอยู่ครับนกนี่ครับเห็นไหมครับเห็นนกยืนเป็นคู่มองเราถ่ายทั้งหลายออกหากินกันเนาะครับเนาะ นี่ก็คือคลองชลประทานครับ คลองชลประทานส่งน้ำให้พี่น้องทับแดดอยู่ครับนกนี่ครับเห็นไหมครับเห็นนกยืนเป็นคู่มองเราถ่ายที่กั้นกันกับระหว่างจังหวัดพัทลุงกับ จังหวัดตรังครับที่มองเห็นไกลๆโน่นครับอยู่คนละฝั่งเขาเนาะงามนะครับสวนสวนปาล์มน้ำมันนี่สวยงามครับ ข้าวเขาก็เกี่ยวเสร็จแล้วครับที่นี่เป็นข้าวนานานาถ่ายรูปอยู่เนาะ ก็อัปเดตให้เพื่อนๆดูเนาะนะบรรยากาศยามเช้าๆที่อำเภอป่าพยอมของเราขอบคุณนะครับทุกจะปลูกต้นหมากเยอะครับต้นหมากเขาจะ เก็บ เก็บตอนสุกครับ เก็บตอนสุกเขาจะกินหมากกันเป็นหมากแห้งเมฆหมอกก็เต็มไปหมดครับบนเขามองไม่เห็นทิวเขาเลยครับนู่นที่เรามองเห็นอยู่นู่นก็คือนั่นแหละครับเทือกเขาบรรทัดครับครับ หมากแห้งแล้วมาผ่าผ่าแล้วก็ตากแห้งขาย คนไม่ขายก็กินครับเขาก็กินส่วนมากคือกินครับ มีคลองชลประทาน กำลังน้ำก็ขาดเขินครับครับเขียวกะกีมีต้นหมาก ปลูกแซมด้วยครับที่นี่เขาท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่างกล่อมบาร์เบอร์เนาะก็ขอขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณอีกครั้งเขต เขตจังหวัดพัทลุงครับเขตจังหวัดพัทลุงระหว่าง พัทลุงกับตรัง นี่ก็เป็นต้นยางพาราปลูกต้นหมากเยอะครับต้นหมากเขาจะ เก็บ เก็บตอนสุกครับ เก็บตอนสุกเขาจะกินหมากกันเป็นหมากแห้งงามนะครับสวนสวนปาล์มน้ำมันนี่สวยงามครับ ข้าวเขาก็เกี่ยวเสร็จแล้วครับที่นี่เป็นข้าวนา นานาน ตอนนี้น้ำแห้งทางภาคใต้เรา ที่มองเห็นไกลๆโน่นครับลิบหลีลิบหลีนู่นคือเทือกเขาบรรทัดนะครับเทือกเขาบรรทัดเกษตรยาม ฤดูแล้งมาครับ ดูไกลๆโน่นครับเป็นสวนปาล์มน้ำมันเขาครับปาล์มน้ำมันเขา สวยงามแต่ละต้นมีแต่ต้นสูงๆครับลิบหลีมีนกบินไปมา ตามสายไฟนกก็ยืนอยู่ตาม สายไฟตอนเช้าๆเขาเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว นี่คือท้องทุ่งนาของทางภาคใต้อำเภอป่าพยอมนะครับ จังหวัดพัทลุงครับเขาเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว นี่คือท้องทุ่งนาของทางภาคใต้อำเภอป่าพยอมนะครับ จังหวัดพัทลุงครับแดดอยู่ครับนกนี่ครับเห็นไหมครับเห็นนกยืนเป็นคู่มองเราถ่ายนานาปลัง ข้าวนาปลังเขาเกี่ยวเสร็จแล้วครับข้าวนาปลัง ต่อไปนี้เขาก็จะลงข้าวนาปีกันครับมีจะขึ้นสู่